สวัสดีครับเพื่อนๆผมไวแลบสิบสามครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาแชร์วิธีการห่อมะม่วงนะครับสำหรับการห่อมะม่วงนะครับก็จะมีหลากหลายออกมาเป็นหลายวิธีนะครับแต่ว่าผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับมาอยู่สามกรณีนะครับที่เพื่อนๆสามารถที่จะทำ เองได้โดยที่ประหยัดต้นทุนและไม่เปลืองนะครับ ก็จะมีการห่อมะม่วงขั้นแรกนะครับขั้นแรกเอาอย่างแรกผมจะเรียงลำดับที่ ไม่น่าจะทำมากที่สุดนะครับในจุดนี้นะครับก็จะอยู่ตรงนี้ ที่ไม่น่าจะทำเพราะว่าการห่อมะม่วงอย่างนี้นะครับจะทำให้มะม่วงค่อนข้างที่จะมีความอบนะครับถ้าเพื่อนๆลองดูดูครับ ลักษณะแบบนี้ก็คือว่าเขาจะห่อ จนทึบเลยนะครับจนแบบ อากาศเขาจะไม่ถ่ายเทเลยนะครับอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีการตัดถุงอีกแบบหนึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตดูน้ำนะครับน้ำที่มันมีความร้อนนะครับเขาที่อยู่ข้างในนะครับอบแบบเนี้ย มักจะทำให้มะม่วง สุกก่อนหรือว่ามะม่วงสุกไม่เต็มที่หรือว่ามะม่วงมีความจืดจางนะครับในตัวนี้ไม่สมควรนะครับที่จะทำนะครับในตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับไล่ลำดับเข้าไปว่าตัวที่ว่าพอทำได้หน่อยแต่ก็ไม่ถึงว่าในระดับเกรดแบบกลางๆก็แล้วกัน ก็จะเป็นแบบนี้นะครับการห่อมะม่วงแบบนี้ถ้าเพื่อนลองสังเกตดูนะครับการห่อแบบนี้กับแบบเมื่อกี้นี้จะมีความแตกต่างกันก็คือว่าแบบเมื่อกี้นี้ก็คือว่าเขาจะ ทึบเลยนะครับแบบนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็มีน้ำออกมานะครับเนื่องจากความร้อนจะทำให้อบแล้วก็มีอากาศอยู่ข้างในพออากาศเย็นขึ้นก็จะเปลี่ยนจากความร้อนเป็นไอน้ำแล้วก็ตกลงมานะครับในแบบที่เมื่อกี้นี้มีการตัดถุงซ้ายขวานะครับก็ยังไม่ดีแต่แบบนี้จะมีความที่โป่งมากกว่านะครับในกรณีความโป่งมากกว่า แล้วจุดบางจุดนะครับที่เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าถ้าห่อแบบนี้แล้วแมลงเนี่ยจะขึ้นไปไหม ส่วนมากนะครับแมลงที่มากัดกินมะม่วงของเราก็จะเป็นตระกูลพวกแมงวันทองนะครับสำหรับตระกูลพวกแมงวันทองนี่ก็จะจะกินในแถบข้างๆนะครับไม่ไม่ค่อยนะครับที่จะขึ้นไปนะครับจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ประมาณไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในแบบนี้แต่จะทำให้รสชาติดีกว่านะครับ ลองลงมาอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือแบบนี้นะครับ แบบนี้จะเหมือนกับแบบเมื่อกี้นี้นะครับแต่ว่าจะมีจุดประยุกต์ขึ้นมาก็คือในการใช้ถุงนะครับ สมัยก่อนนะครับก็เขาก็จะใช้พวก กระดาษหนังสือพิมพ์แต่ในยุคนี้กระดาษหนังสือพิมพ์ก็จะหายากนะครับเราอาจจะใช้เป็นพวกกระดาษแก้วหรือไม่ก็เป็นพวกถุงต่างๆได้นะครับในตัวนี้ก็จะเป็นตัวเพื่อกันความร้อนของถุงพลาสติกนะครับ จะไม่มีพวก ไอพวกอบพวกอะไรต่างๆนะครับมักจะ ทำให้ผลไม้ของเรา ปลอดที่ว่ามันจะแบบ ความร้อนไม่เข้ามันก็จะอากาศมันก็จะถ่ายเทง่ายความร้อนไม่กระทบโดยตรงนะครับแล้วก็อากาศยังเข้าได้อยู่แบบนี้นะครับจะเหมาะกว่านอกจากที่เพื่อนๆจะเอาไปใช้พวกเกี่ยวกับพวกมะม่วงนะครับ อาจจะไปห่อชมพู่ห่อทับทิมห่อผลไม้ต่างๆได้นะครับเดี๋ยวจะลองให้พี่ยะนะครับลองซูมดูก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กันหลักๆเลยนะครับจะกันแมงวันทองนะครับแต่ว่านอกจากเราใช้วิธีกันมะม่วงแบบนี้ด้วยนะครับมันก็มีอีกสองเทคนิคนะครับที่สมควรที่จะทำนะครับเทคนิคหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าแมงวันทองเขามากินมาอะไรนะครับในพวกต้นมะม่วงนะครับเราควรที่จะ เอาพวกนี้ออกนะครับพวกที่ตกลงในดินนะครับ เนื่องจากเขาจะเป็นตัวล่อแมงวันทองอย่างดีเลยนะครับที่เข้ามากวนลำต้นนะครับพอตกลงมามีกลิ่นออกมาเสร็จปุ๊บก็จะ เน้นเรียกพรรคพวกมานะครับในการมาหากินนะครับก็จะเป็นผลกระทบนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับสำหรับการควบคุมอีกอย่างหนึ่งนะครับ การควบคุมแบบนี้นะครับก็จะเป็นการเลี้ยงมดแดงนะครับเลี้ยงมดแดงใส่ต้นสำหรับการเลี้ยงมดแดงใส่ต้นนะครับข้อดีของเขาก็คือเราสามารถที่จะกิน มดแดงได้แล้วก็มดแดงเนี่ยนะครับเขาก็จะหวงมะม่วงมากนะครับอย่างสุภาษิตโบราณว่ามดแดงหวงมะม่วงนะครับ ในมดแดงพวกเนี้ยเราก็สามารถที่จะ เราก็สามารถที่จะกินได้นะครับเนี่ยอย่างพวกเนี้ยก็จะเป็นลังกิโลนึงก็หลายร้อยนะครับแล้วก็อาหารของเขานะครับก็จะมีพวกเนี้ยพวกน้ำพวกอาหารพวกเนี้ยเราสามารถที่จะมาติด ติดได้นะครับนอกจากได้กินนะครับก็เป็นเหมือน ยาฆ่าแมลงเหมือนตัวไล่แมลงนะครับของเราที่ เกี่ยวกับพวกแมงวันทองอะไรพวกเนี้ยมากินมะม่วงนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าสำหรับผมว่าผมไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็จะมี อย่างต่ำๆนะครับก็จะมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการเลี้ยงมดแดงแล้วก็เก็บพวก ผลไม้ที่ตกลงไปนะครับ ก็จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับการห่ออีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆยังไม่ต้องรีบห่อนะครับสำหรับการห่อเรา เพราะในช่วงแรกๆนะครับ คือเขายังไม่เปลี่ยนจาก แป้งเป็นน้ำตาลช่วงยังไม่เปลี่ยนจากแป้งเป็นน้ำตาลจะมีความเปรี้ยวช่วงที่มีความเปรี้ยวเนี่ยเรายังไม่จำเป็นต้องห่อนะครับ เราลองดมกลิ่นดูนะครับสำหรับตัวเนี้ยบางคนที่เป็นมะม่วงพวกเขียวเสวยพวกอะไรพวกเนี้ย ต้องเด็ดให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย มันจะมีกลิ่น มันจะมีกลิ่นเริ่มเป็นความมันนิดๆหรือเรานับอายุเวลาได้นะครับอายุเวลาสมมุติว่าอายุเวลามะม่วงอยู่ที่ประมาณเดือนกว่าๆเกือบสองเดือน เราตั้งแต่เริ่มออกเราสามารถนับได้อยู่ประมาณหนึ่งเดือนแรกเราไม่ต้องห่อพอหลังจากนั้นไปเสร็จปุ๊บเราเริ่มห่อเพราะปริมาณจากแป้งจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลจะเริ่มมีความมันความหวานช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่แมงวันทองเข้ามากินแล้วถามว่าแมงวันทองรู้ได้ยังไงก็กลิ่นของเขาเนี่ยแหละครับที่เราดมดูเนี่ยเริ่มมีความหอมเนี่ยแล้วกระทบกับพวกอากาศพวกอะไรพวกเนี้ย จึงเป็นการล่อให้เขาเข้ามากินพอเข้ามากินเสร็จปุ๊บเขาจะเป็นจุดเล็กๆนะครับอย่างบางจุดนะครับสมมุติว่าเป็นจุดเล็กๆขนาดนี้นะครับพอเป็นจุดเล็กๆขนาดนี้เสร็จปุ๊บ เขาก็จะแพร่เชื้ออยู่ในนี้ พอแพร่เชื้ออยู่ในนี้เสร็จปุ๊บก็จะลุกลามเข้าไปข้างในทำให้มีปัญหานะครับ สำหรับผมไหว LAB สิบสาม นะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นคลิปวิดีโอในการแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับเกษตรพอเพียงนะครับสำหรับคนที่ปลูกกินในบ้านนะครับไม่มีอาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนไม่มากก็น้อยในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ